ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เบลมาทำ review ตามสัญญานะที่บอกว่าจะมาเทียบของจริงกับของก๊อปนะคะของ FOREO Luna Mini 2 นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะไม่เห็นหน้าเบลแล้ว แล้วก็วิดีโอจะไม่สั่นแล้ว เพราะว่าเรามีขาตั้งกล้องที่วางบนพื้นแล้วนะคะ คราวที่แล้วถ่ายบนเตียงมันก็เลยแบบมีความกล้องสั่นเล็กน้อยอะไรเงี้ยจะปวดหัวกันบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ รอบนี้แก้ตัวละเราหาที่มั่นเรียบร้อยนะคะ ก็ background มีน้องหมีมาให้กำลังใจด้วยนอกเรื่องนะคะ มาเข้าเรื่องเบลได้ซื้อ 2 ตัวนี้ด้วยตัวเองนะคะ คืออันนี้เป็น non sponsor นะ เพราะว่า ทั้งคู่ก็คือซื้อมาเองนะคะ แล้วก็อันที่เป็นของปลอมเนี่ยก็คือแบบตั้งใจเลยแหละว่าซื้อ คือตอนซื้อรู้นะว่าคือของปลอม ซึ่งคนขายเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของแท้นึกออกไหม แล้วก็ตั้งใจซื้อมาเพราะว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยมันแบบมันต่างกันยังไง หรือมันจะเป็นแค่แบบการจ้างผลิตโรงงานเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะ ด้วยความอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ ก็จากการซื้อมาเลยจ้า อันนึงของแท้นะคะนี้ ฝากเพื่อนซื้อที่อเมริกาเนาะ แล้วก็อันของปลอมของก๊อปเนี่ยก็ไม่บอกละกันว่าซื้อจากไหน เพราะว่าเราไม่ได้จะสร้างปัญหาให้ใครนะคะ <laughs> โอเค เราแค่อยากจะให้คลิปนี้เป็นข้อมูลกับคนที่กำลังสนใจแล้วก็แบบไม่ได้ไปสัมผัสเครื่องหรือว่าไม่สะดวกที่จะไปซื้อที่ช็อปหรือว่าที่ Sephora อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้ดูดีๆแล้วกันว่า ร้านออนไลน์เขาหลอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมันมีคุยกับน้องที่ทำงานใน FOREO อะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบมีลูกค้ามาเคลมว่าแบบเครื่องมัน register ไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งโป๊ะเชะโป๊ะแตกมากว่านั้นคือของปลอมนะคะ ก็คือลูกค้าซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมนั่นเอง นี่ก็น่าสงสาร <laughs> น่าเสียดายมากๆ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องไหนของแท้เครื่องไหนของปลอมนะคะ มา2เครื่องนี้ ถ้าให้ดูแค่นี้ทุกคนจะดูออกไหมอะ ถ้าให้เดา คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มองสติกเกอร์สีทองอันเนี้ยก็คงแบบเอ๊ะลังเลว่าอันไหนของแท้หว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากล่องหน้าตาแบบใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมากๆ เห็นไหมขนาดสติกเกอร์ข้างหลังข้างล่างที่เป็นบาร์โค้ดก็ยังมีเลยอะ แล้วคือแบบถ้าคนที่ไม่เคยจับของจริงไม่เคยไปดูอะก็จะแบบแยกไม่ออกแน่ๆให้ดูข้างหลัง เห็นไหมเห็นความแบบแท้ปลอมไหมคะ เฉลยเลยแล้วกันหลุด <laughs> อันนี้นะคะของแท้เขาจะเป็นกล่องให้ดูจากกล่องกันเลยนะว่าแบบ เนี่ย ลักษณะการเปิดเขาจะไม่เหมือนกันนะคะของแท้เขาจะผ่าข้างหลัง คือเป็นฝาแบบเปิดหลังอย่างนี้เป็นแบนๆนะคะแต่ของก๊อปเนี่ย เป็นฝาแบบเปิดกลางอย่างนี้นะคะ ก็คือมันสามารถแยกมาได้แต่ว่า parting line มันจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ ถ้าให้ดูแค่ลักษณะภายนอกนะคะ ตัวหมึกสีดำของ Luna Mini 2 ของแท้เนี่ยเขาจะพิมพ์ด้วยหมึกสีเทา เห็นไหม เป็นแบบเขาไม่ได้ใช้สีดำในการพิมพ์นะคะ เป็นสีเทาเข้มเทาอ่อน เห็นไหมมีการไล่เฉดกัน แต่ว่าของก๊อปเนี่ย เป็นการเหมือนแบบพิมพ์หมึกสีดำอะแล้วเป็นตัวหนาตัวบาง เห็นไหม ซึ่งไอ้ตรงข้างหลังอะคือพิมพ์เหมือนกันมาก เหมือนกันมาก ฟอนต์เฟิร์นเลยแบบเหมือนมากอะ แล้วก็ ข้างหน้านะคะ อย่างที่บอก ข้างหน้าเป็นหมึกสีเทาทั้งคู่ แต่ว่าดูโลโก้ดีๆนะ ของแท้มันจะห่างๆหน่อย แล้วก็แบบตัวหนังสือบาง คุณภาพการพิมพ์ดีนะคะ ละเอียด เส้นบางเล็กนะคะ แต่ของก๊อปเนี่ยมันจะแบบเส้นมีความหนา แล้วดูหมึกแบบมีความกองๆแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ แต่อันนี้จะไปดูก็ดูยากนะ บางทีซื้อออนไลน์เขาก็ไม่ได้ให้เราดูนึกออกปะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเราไม่สามารถขอเขาดูเรื่องกล่องได้นะคะ เรามาดูตัวเครื่องก็ได้นะคะ นอกจากตัว อ๋อ ลืม ตรงก้นนะคะ ตัวสติกเกอร์ของแท้เขาจะแปะมาอย่างเนี้ยบเลยนะ ตรงกลางเป๊ะ แล้วก็มีบาร์โค้ดเรียบร้อยนะคะ มีสัญลักษณ์ CE สัญลักษณ์ อะไรเนี่ย information recycle อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนของก๊อปเนี่ย แปะมาอย่างแบบแปะไปเหอะอะไรเงี้ย ซึ่งนี้ก็ตอนแกะก็ไม่ได้ระวังก็คือแบบ อยากรู้อะรีบแกะฉีกแม่งเลย <laughs> ซึ่งไม่มีสัญลักษณ์อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ มันจะไปอยู่ข้างในนี้แทน ของแท้มันก็มีนะ ข้างในก็มีเหมือนกัน แต่เป็นแบบสีเทาจางๆนะคะ ทีนี้มาดูข้างใน แกะออกมานะคะ อันนี้เมื่อกี้มันหลุดออกมา ตัวแผ่นข้างหลังอ่ะ มันจะหลุดแยกออกมาอย่างนี้ได้ แล้วก็ตัวกระดาษของแท้มันจะแบบมีความนุ่มละมุนอ่ะ กระดาษมันจะมีความแข็ง แล้วก็แบบผิวจะเนียนๆนะคะ แล้วก็ตัวหมึกพิมพ์อย่างที่บอกว่าเขาไม่ใช่สีดำ มันจะเป็นสีเทาเข้มอย่างนี้ นะ แล้วก็มีสีชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ แล้วข้างในของแท้มันจะมีอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยมีคนบอกว่าของก๊อปบางเกรดมีอันนี้เหมือนกันนะคะ มีชิ้นนี้ด้วย แต่ว่าพอขูดออกมาแล้วอ่ะ มันจะไม่สามารถเอาไป register ได้ อันเนี้ยก็ต้องเสี่ยงดวงเอา <laughs> นะ ถ้าเราแบบว่าอยากได้ของถูกแต่แบบไม่ระวังอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเทาๆมาตอนแรกเขาให้เอาเหรียญขูดออกนะคะ แล้วก็เอาเลขเนี้ยไป register ในเว็บ หรือว่าในแอปของ FOREO ได้นะคะ อันนี้เป็นแม่เหล็ก เราก็สามารถแบบแปะกับตู้เย็นอะไรอย่างงี้ได้เนาะ อ่ะ ข้างในเขาก็จะมาเป็นกล่องตรงนี้เอาไว้เก็บสายชาร์จนะคะ ซึ่งตัวกล่องเดี๋ยวเทียบให้ดูกันจะๆเลย ของแท้เนี่ยมันจะมาแค่นี้เลย มีแบบมีเครื่อง มีกล่อง มีสายชาร์จข้างใน มีแผ่น บาร์โค้ด serial number นะคะ แล้วก็มีคู่มือข้างหลังตรงนี้ ทีนี้ของก๊อปเนี่ยมันผ่าตรงกลางใช่ปะ ไอ้ข้างหลังมันก็แยกเป็นแผ่นเหมือนกันนะ แต่กระดาษมันห่วยกว่า เดี๋ยวแกะไม่ออก เนี่ยกระดาษมันจะแบบ บางๆอะ เห็นไหมว่ามีความ see-through แต่ว่าของแท้มีความกระจัดกระจายเล็กน้อยนะคะ ขออภัย เนี่ยกระดาษมันคนละเกรดเลยอะ เห็นความหนาความสปริงตัวไหม แกรมของแท้มันหนากว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ของปลอมข้างหลังมีพิมพ์เหมือนกัน อันนี้ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเห็นป้าหมึกพิมพ์เป็นหมึกสีดำ แล้วก็ตัวกล่องที่รองเครื่องนะคะ มีความใกล้เคียงกันมาก แต่ไม่เหมือนดูดีๆ เนี่ยเห็นปะลักษณะของไดคัตไม่เหมือนกันนะคะ ของปลอมเนี่ยกระดาษก็แบบห่วยกว่า กระดาษเหมือนกระดาษ เขาเรียกว่าอะไรอะกระดาษกล่องแป้งเหรอ พิมพ์แล้วมัน ไม่มีความเคลือบอะแต่นี้มีความแบบเหมือนเคลือบด้านมา นุ่มๆนะคะ แล้วก็ตรงก้นเนี่ย เห็นไหมลายพิมพ์ไม่เหมือนกันสักทีเดียว สีจะเข้มกว่าของแท้ แล้วก็ ปึ๊บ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  ด้านหน้าดูไปแล้ว รอบด้านนะคะ ลักษณะ pattern กล่องไม่เหมือนกัน ของปลอมคือเปิดจากด้านบน แล้วก็มีสายชาร์จให้ อย่างนี้นะ แต่ของแท้เปิดจากด้านข้างนะคะ ให้ดูดีๆนะ อันนี้ของแท้เปิดจากด้านข้าง แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ อันนี้เป็นตัวถุงกระดาษที่เขาห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะ เบลก็เก็บไว้ข้างใน บาร์โค้ดมันจะตรงกันนะคะ เก็บ ทีนี้มาดูสายชาร์จนะคะ สายชาร์จไม่เหมือนกันเด้อ คือเวลาเราจับอะเราจะรู้เลยว่าอันไหนแท้ไหนปลอม เพราะว่าสายเนี่ยมีความแบบ นิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า แต่อันนี้จะแข็งๆหน่อย แล้วก็ลักษณะ texture มันจะแบบมันๆเล็กน้อย นี้จะออกแบบด้านนุ่มนะคะ ให้ดู แล้วก็ของแท้มันจะมีพิมพ์ บนสายชาร์จด้วยว่าใช้ไฟกี่โวลต์อะไรเงี้ย มันจะแบบเหมือนได้มาตรฐานกว่า แต่ว่าตัวพอร์ตก็จะเป็น USB เหมือนกันนะคะ หัวชาร์จเหมือนกันกลมๆนะคะ ก็ ถ้าเราไม่ได้สามารถเข้าไปดูได้ถึงสายชาร์จอะก็ ดูต่อไปแล้วกันว่ามันต่างกันตรงไหนได้อีกนะคะ ตัวหัวชาร์จตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้งานดูละเอียดดูเนียบกว่า ส่วนของปลอมมันจะแบบ เนี่ย มันจะมีความแบบพลาสติกไม่เนียบอะไรอย่างเงี้ย เก็บ ปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย ถ้าได้จับจะรู้เลยอะว่าแบบอันไหนของจริงอันไหนของปลอมอะเพราะว่า คืออันเนี้ยซื้อมา น่าจะ หลากหลายเดือนอยู่ แต่ว่า ใช้อันเนี้ยใช้มาแบบหลายเดือนแล้วอะตัวเนี้ย คือ texture ของตัวซิลิโคนมันยังเนียนนุ่มลื่นอยู่เลยอะค่ะ แต่ว่าของปลอมตอนนี้เหนียวแล้ว คืออายุการใช้งานเราคิดว่ามันน่าจะสั้นกว่า แล้วก็คิดว่าเป็นซิลิโคนคนละเกรดนะคะ เพราะว่าของแท้มันจะเป็นแบบ anti-bacteria ด้วย ก็คือแบบพวกสิ่งสกปรกมันก็จะไม่สะสมลงบนเนี้ย แต่ว่าของปลอมมันไม่แน่ใจเลยอะว่าแบบมันทำมาจากซิลิโคนเกรดไหนอะแต่ว่า เนี่ยจับแล้วมันจะมีความเหนียวแล้วอะตอนเนี้ย แล้วคือ texture อะ เห็นไหมว่าของแท้มันจะแบบดูละมุนกว่า อันนี้คือไม่ได้เข้าข้างนะ แต่นี่คือพูดตามของที่เรามีเลยอะว่าแบบ texture มันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ มีความเนียนละมุน อันนี้เหมือนยางแบบ เหมือนยางเสื่อมอะที่มันจะเหนียวๆแล้วอะ เห็นไหม เห็นความสะท้อนแสงไหมคะว่าอันนี้มันจะดูเงาๆแล้วก็เหนียวๆ แต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบ soft คือไม่ขึ้นเงานะคะ ตัว port ข้างหลังที่ชาร์จเหมือนกันใกล้เคียงกันมากแยกไม่ออกนะคะ ตัวตุ่มข้างหลัง ต่างกันอยู่นะคะ ว่าของแท้เห็นไหมมีความสปริงตัวแต่ของปลอมอะ ตุ่มมันตื้นอะมันสั้น เนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องจะโฟกัสเห็นได้แค่ไหนนะคะ ตุ่มมันจะแบบ ของปลอมตุ่มมันสั้นมากเลยแล้วมันไม่ค่อยให้การสปริงตัวเท่าไหร่นะคะ แต่ของแท้คือแบบ เห็นไหม เนี่ย ของปลอมมันจะแบบนุ่มกว่า ให้การสปริงตัวมากกว่า เส้นขนยาวกว่านะคะ ทีนี้มาดูข้างบน มีความใกล้เคียงกันมาก ลักษณะเชฟต่างๆเหมือนกันมาก อย่างกับโมเดียวกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าเส้นขนของแท้ยาวกว่านะคะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามันก็จะมีปุ่ม คือแบบถ้ามองแค่เนี้ย ถ้าแม่ค้าเขาแบบ ถ่ายรูปมาให้ดูแค่เนี้ย ก็แบบเฮ้ย แยกไม่ออกเลยอะ แต่เนี่ยอย่างที่บอกคือเส้นขนมันติดเข้าไปข้างในนะคะ มันแบบ texture มันเหนียวอะ ตอนเนี้ยมันเหนียวแล้วอะ ไม่กี่เดือนเองอะ นะ สกปรกจัง <laughs> ให้ดูตรงโลโก้นะคะ โลโก้มีความใกล้เคียงกันมาก โอ๊ย ตายละ เส้นขนติด น่าเกลียด น่าเกลียด น่าจะเป็นขนคิ้วหรือขนจมูกไม่แน่ใจ ตรึง เอาไม่ออก ออกละ ดูตรงโลโก้นะคะ โลโก้ของปลอมเหมือนจะใหญ่กว่า แล้วก็ มีความแบบ งานซิลิโคนตรงเนี้ยดูไม่เรียบร้อยเห็นไหม การเก็บงานต่างๆมันไม่เนียบเลยอะ แล้วก็ มีความปิ้นไปปิ้นมาอยู่ ไม่เนียบนะคะ แต่ของแท้นั้นมีความเนียบกริบขอบแบบ แทบจะเสมอกันเลยระหว่างงานประกอบพลาสติกกับซิลิโคนตรงนี้นะคะ คือแบบงานเรียบร้อยมาก แล้วดูสติกเกอร์ดิ ก็คือมีความใกล้เคียงมากทีเดียว แต่ว่าของปลอมมันจะมีคำว่าแบบ QC นะ QC แปะติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีของแท้คือแบบเรียบเรียบเรียบร้อยแค่นี้เลย พิมพ์ตัวหนังสือสีเทาเข้ม แต่บาร์โค้ดเป็นสีดำนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบ serial ที่ตรงกันกับตัวกล่องอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันจะแบบ ดูดีติดติ๊กเกอร์ยังเบี้ยวเลย นะ กลับมาที่ด้านหน้านะคะ ตัวปุ่มเหมือนกันมาก แต่ของปลอมจะดูใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ถ้าไม่เอามาเทียบก็ไม่รู้หรอก เพราะว่า proportion คล้ายๆกัน บวกลบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าของแท้ปุ่มมันจะแน่นกว่า ปุ่มมันจะแบบลึกๆอ่ะ แต่ของปลอมคือแบบ อย่างเงี้ย กดง่ายเชียว เนี่ย เวลาเปิด ของแท้ที่บอกปุ่มมันลึกมาก เนี่ยเวลาสั่นของแท้มันจะไม่มีสีฟ้าค้างนะคะ มันจะแบบ สั่นแค่ตอนเรากดอะเอ้ยสีฟ้ามันจะติดเฉพาะตอนเรากด แต่ว่าของปลอมอะคือ ติดตลอดเวลาแล้วดูดิ เสียงการสั่นคือเนี้ยเสียงดังมาก แต่ว่าของแท้มันจะมีจังหวะหยุด คือเขาจะตั้งเวลามาให้นะคะ ว่าแบบต่อหนึ่งข้างเนี่ยให้กี่วินาทีอะไรเงี้ยซึ่งเราจำ detail ไม่ได้นะ มันจะมีจังหวะหยุดเพื่อเตือนเราว่าเฮ้ยให้ย้ายข้างได้แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วตอนจบมันก็จะตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ย แต่ว่าของปลอมอ่ะคือสั่นตลอดเวลาไม่มี step ไม่มีจังหวะหยุดไม่มี pause เลยก็คือแบบเป็น จังหวะยาวๆแต่ของแท้คือละมุนมาก เสียงเบามาก เนี่ยมันจะมีจังหวะหยุดแล้วไฟมันจะกระพริบขึ้นมาตอนที่แบบเปลี่ยนข้างสิจ้าอย่างเงี้ยแต่ของปลอมอ่ะไม่มีนะคะ ของปลอมคือเปิดแล้วเปิดเลย จนกว่าจะพอใจ อ่ะเดี๋ยวรอน้องเขานี่คือเขาสั่นอยู่นะแต่คือแบบอ่ะเห็นไหมจังหวะจะหยุดแล้วจ้าจะหมดแล้วจ้า เขาก็จะขึ้นจังหวะนี้ ให้กลับข้างนะคะ อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวเราคุยไม่จบนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน นะทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยมาดูขนข้างหน้านะคะอย่างที่บอกว่า งานมันละเอียดไม่เหมือนกันนะคืออันนี้ดูความเนียบความเรียงตัวของเส้นขนเป็นระเบียบมากแล้วแบบขนนุ่มซอฟต์ละมุนมากเห็นไหม นี่คือรูปเบาๆแต่ของปลอมอ่ะคือแบบมีความเห็นไหมมีความเหลื่อมล้ำของแถวการจัดระเบียบแถวไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เห็นเป็นเส้นแบบ เรียบร้อยเหมือนข้างซ้ายเลยอ่ะ แล้วคือขนมีความหยาบกว่า ด้วยความที่ขนมันสั้นกว่าด้วยมั้งแปลว่ามันก็เลยแบบ แน่นๆน่ะ เนี่ยลูดไปอย่างแรงยังไม่มีความสะเทือนเลยนะคะแต่นี่คือแบบเบาๆเองอะลูดเบาๆคือแบบ เห็นไหมแต่เนี่ย สากมากนะคะ ตรงนี้ข้างบนก็เหมือนกัน อ่ะกูกูร้อง <laughs> ข้างบนนะคะเอาไว้แบบเข้าซอกซอนในส่วนที่แบบซอกจมูกหรือโซนที่แบบว่ามันมากๆอะไรเงี้ย อันเนี้ย มันจะมีความสปริงตัวดีกว่าอันนี้มันก็จะตื้อๆเหมือนกับข้างหลังนะคะ สั้นกว่า ตัวเครื่องมองเผินๆไม่ค่อยรู้ดูไม่ออกนะคะทีนี้มีคนถามในคลิปที่แล้วว่าน้ำหนัก2ตัวนี้เท่ากันหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เท่านะคะของแท้มีน้ำหนักที่มากกว่านะคะส่วนของปลอมเนี่ยเบากว่านะคะ ก็ ลองชั่งให้ดูแล้วเดี๋ยวแบบเอารูปมาใส่ให้ดูดีกว่าว่าแบบของแท้ของปลอมหนักเท่าไหร่บ้างซึ่งโบจำ detail ไม่ได้นะเดี๋ยวใส่รูปไว้ให้ตรงนี้นะคะว่าแบบ มันหนักไม่เท่ากันถ้าเกิดว่าใครจะล่อซื้อหรือว่าลองถามแม่ค้าเงี้ยให้เขาลองชั่งตัวเครื่องแล้วก็ได้เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าของแท้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ทีนี้ ก็คงไม่มีอะไรละ น่าจะหมดเท่านี้ คือของแท้ของปลอมมันราคาต่างกันเป็น10เท่าเลยนะคะ ของแท้ราคาเต็มมันอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทอะแต่ของปลอมนี่คือซื้อมาในราคาแบบ300 กว่าบาทเองอะ คือแบบต่างกันเยอะมาก แต่ก็เนี่ยแหละพอลองใช้แล้วก็รู้ว่าคุณภาพมันไม่ได้จริงๆ มันคนละเรื่องเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต่างอีกอย่างหนึ่งคือ warranty นะคะ ของแท้เขามีประกันเครื่องนะคะ ว่าแบบกี่ปีกี่ปี แล้วก็สามารถเอา serial number ไป register ในแอปของเขาได้ เขาจะมีขึ้นเลยว่าเราแบบประกันหมดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ของปลอมมันไม่ได้ แล้วก็แบบอาจจะมีประกันร้านหรืออะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ร้านที่เราซื้อมา แต่ว่า ใจจริงก็ไม่อยากจะให้ไปลองอะไรอย่างงี้เลยอะ คือเบลลองใช้แล้วนะ คือแค่ขนก็ชนะขาดแล้วอะ คือมัน อันนี้ใช้แล้วแบบล้างหน้าสะอาดเนียนนุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองเลยนะคะ แต่อันนี้คือแบบมีความแบบเฮ้ยสากผิว อันนี้ไม่ได้กระแดะแต่ว่าแบบมันจริงต้องไปลองเองนะคะ เราจะรู้ว่าแบบไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆ ซึ่งแบบไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีเกรดที่แบบก๊อป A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  อะไรอย่างงี้ออกมาอีกหรือเปล่า แต่ว่าณจุดเนี้ย ที่เหมือนที่สุดเท่าที่เคยเห็นคือมีตัว แผ่นแม่เหล็กอันเนี้ยแถมมาให้แล้วมีแบบมี serial number ด้วยอะแต่ว่ากว่าคุณจะรู้ก็คือคุณต้องลองไป register นึกออกปะพอถึงเวลานั้นก็แปลว่าคุณซื้อไปแล้วอะคือเจ็บตัวไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ความแบบเพื่อให้เราสบายใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าได้ของแท้แน่นอนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ไปซื้อในช็อปของเขานะคะ หรือว่าซื้อแบบใน Sephora ก็ได้นะ หรือว่าซื้อใน Official Shop ใน Lazada อะไรเงี้ยก็มีนะคะ หรือจะกดสั่งจากลิงก์ ข้างล่างนี้เดี๋ยวโบใส่ไว้ให้ก็ได้ว่าแบบอันนี้เป็นของ Official จริงๆ ก็อยากจะให้ คลิปนี้เป็น ข้อมูลดีๆแล้วกันว่าใครที่กำลังลังเลแล้วแบบอยากได้ของถูกแต่ว่ากลัวอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะไม่สามารถแทนกันได้ แต่ถ้าเกิดใครมีงบน้อย ก็ลองดูนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดคือของ FOREO มันก็มีรุ่นอื่นอีกแหละที่แบบอยู่ในงบที่แบบ หลักพันต้นๆอะไรเงี้ยพันกว่า 2,000 ก็มีนะคะ แบบ Pay Plus อะไรเงี้ยก็ไปลองกันได้นะ มันใช้ดีเหมือนกันนะคะ ขนมันนุ่มละมุนแล้วที่แน่ๆคือแบบ material ที่เขาใช้อะซิลิโคนมันเกรดดีกว่าแน่นอนนี่คือแบบ พูดได้เลยว่าไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ไปและ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ หวังว่าจะช่วยได้นะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอะไรอย่างนี้ก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็ อยากให้เทียบอะไรก็ลอง request มาได้ ถ้าเกิดเรามีแท้เทียมอะไรก็จะเอามาพูดให้ฟังกันอีกนะ คลิปนี้แก้ตัวแล้วนะ กล้องไม่สั่นแล้วนะ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe นิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิป review อย่างนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ เบลก็จะแจ้งเตือนให้ทราบนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย